ชีวิตมาอยู่ต่างแดนจุดเริ่มต้นถ้าไม่เข้มแข็งหรือมีปัญหาเรื่องคำว่าเงินเงินทองทองทางเมืองไทยสามีฝรั่งให้ไม่เพียงพอเนาะแล้วเจอคำเปรียบเทียบจากพ่อแม่เนี่ยบอกเลยนะเจ็บปวดเจ็บปวดแต่ก็ต้องทนนะคะสาวจ๋าต้องทน เพราะเราเลือกเข้ามาแล้ว เนาะ เราเลือกเข้ามาแล้วยิ่งคู่หนุ่มคู่สาวเนาะอันนี้พูดคุยกับสาวสองชาว เช้านี้มาเบลเยียมทั้งคู่เลย30กว่าต้นๆนะคะสามีก็อยู่ในระยะ30กว่าเช่นกันเนาะวัยรุ่นรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวมนุษย์เงินเดือนไม่ทำให้เราลำบากได้ เลี้ยงดูเราได้ แต่เราได้ ผัวหนุ่ม นะคะชีวิตกำลังเริ่มต้นและสร้างเราก็ลุกขึ้นมาสร้างแล้วมาสู้ ยอมเหนื่อยในตอนแรกนะเพื่อสร้างครอบครัวของตัวเองและข้างหน้าเราจะเข้มแข็งสาวนะคะปัญหาคำว่าแบกภาระปัญหาเงินทองนะผัวให้ไม่พอ กับพ่อแม่หรือความรู้สึกใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราตรงนี้บอกเลยว่าเมียฝรั่งมือใหม่ทุกคนจะโดนความเปรียบกัน โดนเปรียบเทียบกันแทบทุกคนถ้ามีแม่ มีครอบครัวมีแม่ที่มองชีวิตเมียฝรั่งอยู่รอบบ้านรอบข้างที่เขาโชคดีกว่าเรานะเขาได้ผัวปั๊บเขาสร้างบ้านได้ปั๊บเขาได้ผัวปั๊บในปีแรก2 ปีสร้างบ้านซื้อรถนู่นนี่นั่นอันนั้นคือแรงเงินของผัวแรงเงินของสามีฝรั่งแล้วก็ต้องดูอายุผัวเขาด้วยนะเขาอาจจะได้ผัวแก่แต่เราได้ผัววัยรุ่นเรามาด้วยความรักด้วยผสมผสานเรื่องคำว่าเงินก็ได้จากเขาแต่ถึงไม่เต็มที่แต่เราก็เลือกเขาแล้วมันก็ต้องเข้มแข็งนะคะ ยายจ๋าเนาะเปรียบเทียบเรื่องของสาวๆที่คุยกัน30ต้นๆยายจ๋ากับสามีอะ เรา แต่งงาน ยายจ๋ามาอยู่เบลเยียมอายุ26สามี30กว่าจะเข้า31เนาะ มาอยู่ตรงนี้เรามองเห็นเขาเป็นมนุษย์เงินเดือน เขาให้เราได้ในส่วนที่เราไม่เคยได้จากใครย้ำถ้าเราได้จากผู้ชายคนนี้ โดยที่เราไม่เคยได้จากใครมาก่อนและได้ความใส่ใจแล้วเพิ่มเติมด้วยความรักสื่อสารไปด้วยกันเนี่ย เราจะยอมสู้และเหนื่อยนะทุกคนสำหรับยายจ๋าบอกเลยนะเลือกเขาเพราะเขาให้เราได้ถามว่ารักไหมแรกๆไม่เลยแต่พอมาอยู่ตรงนี้จุดเป้าหมายของยายจ๋ามองคืองานและเงิน ที่เราหาเพิ่มเติมได้ด้วยของตัวเอง นะทุกคนลองพินิจพิจารณา ชีวิตอยู่เมืองไทยเราสบายเหรอไม่ทำงานเหรอ หาเงินได้เยอะเหรอ นะได้มากกว่าเขาให้เหรอ นะเรามาวัดตรงนี้แต่ถ้าไม่ นะได้จากเขารับผิดชอบการส่งบ้านที่เราขอ เขาเป็นคนรับผิดชอบและถ้าเรา อยากได้เงินเพิ่มเติมนั่นเขาเรียกว่ามูลค่าเพิ่มสร้างเพิ่มก็คือการหางานทำเงินยอมเหนื่อยนะคะอย่ากลัวความเหนื่อย อย่าคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วงานไม่ต้องทำ เนาะไม่ว่าผัวหนุ่มผัวแก่การทำงานคืออิสระของชีวิตคือหลักค้ำประกันตัวเองปลอดภัยถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้านะทุกคน คิดซะให้ดี อย่าห่วงนั่งคิดนั่งพินิจพิจารณาอย่าห่วงบอกตัวเองว่าคิดผิดอย่าโยนภาระและปัญหา ของเราทางเมืองไทยที่ไม่ใช่ปัญหาของฝรั่งให้กับฝรั่งแค่เพียงผู้เดียวและคำพูดของพ่อแม่ ที่อยากเสริมเติมกิเลสตัวเองที่เห็นชาวบ้าน เขามีเขาได้ลูกคนอื่นเขาได้เขามีปล่อยให้เขาคิดไป ปล่อยให้เขาคิดไปปล่อยให้เขาพินิจพิจารณาไปนะเดี๋ยวเขาก็ชินเดี๋ยวเขาก็หยุดไปเองพอไม่ได้ให้เขาตัดใจเอง ด้วยตัวของเขานั่นแหละ ชีวิตไม่ได้ผัวฝรั่งเราส่งเงินให้เขาได้ขนาดนี้หรอถามหน่อยนะ พอมาได้ผัวฝรั่งถึงแม้ไม่รวยเราก็ขยับสเต็ปส่งเงินให้และหนึ่งสิ่งเขายังไม่แก่เฒ่า สุขภาพยังแข็งแรง ยายจ๋าขอแนะนำเลยนะคำนี้แนะนำ อย่าคิด อยากให้พ่อแม่สบาย โดยที่ไม่อยากให้เขาทำงาน ถ้าเรามีไม่พอ เพราะจะทำให้เขามีเวลาว่างและฟุ้งซ่านอาจจะมีดื่มมีกินมีเล่น เลาะพูดคุยชาวบ้านเหมือน กับที่เราได้ยิน ทีนี้เราถมให้ไม่ได้หนี้สินจะสร้างเสริมเติมเข้ามาบอกเราติวให้เข้มเลย ติวให้เข้มเลยเพื่อป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเร็วเพราะแม่เปรียบเทียบเอาเราไปเปรียบเทียบกับเมียฝรั่งข้างๆบ้านที่ได้เยอะได้ดี <coughs> มีกว่าเรา นั่นแหละคำเหล่านั้นแหละมันจะเป็นสเต็ป ป้องกันตัวเราให้ทำให้ถูกแล้วจัดแจงให้ถูก เข้มแข็งตั้งแต่แรกเราก็จะปลอดภัยยันสุดท้ายย้ำ นะดีกว่าเอาอกเอาใจโอ จนทำให้เคยตัว เสียคนนะคนแก่เสียคนนี่ดึงกลับยากนะทุกคน เอาจริงๆนะเขาจะอ้างคำว่ากูเป็นแม่กูเกิดมาก่อน กูเป็นพ่อมึงมึงโตมาได้ด้วยกูชีวิตของมึง ถ้าไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีมึงนะคะแต่แท้จริงแล้วตอนนี้เราเป็นคน ดิ้นรน ชีวิตถูกเป็นของเขา แต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาควบคุมชีวิตเราได้เขาโชคดีด้วยซ้ำที่มีเราเป็นลูกสาว ที่ ห่วง นะ ให้ ตลอดมาแม้ทั้งอยู่เมืองไทย เปรียบเทียบย้อนสิเราอยู่เมืองไทยเขาให้เขาเท่าไหร่เขายังพอตอนมีผัวไทยบอกว่าไง แต่งงานสร้างครอบครัวนะลูกสร้างเนื้อสร้างตัวไม่เห็นได้บอกส่งเงิน นะให้พ่อให้แม่เลย ถูกไหมพอ ได้ผัวฝรั่งปั๊บพรนั้นเปลี่ยนทันที ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกเก็บเงินได้เยอะๆขอฝรั่งเงินเยอะๆนะมาสร้างบ้านสร้างช่องซื้อรถช่วยพี่ช่วยน้อง นะให้พี่น้องให้พ่อแม่มีหน้ามีตา ไม่ผิดนะพรนี้แต่เราทำไม่ได้เราก็อย่าไป ผลักดันหรือว่าฝืนตัวเองจนทำให้ตัวเองลำบาก อันนี้ฝากถึงแค่นี้เลยเราเอาประสบการณ์พี่ๆรุ่นเก่าที่ทำมาละเจ็บมาหมดละนะ ผิดกับตัวเองมามากมายละเพื่อคำเนี้ยเพื่อเอาหน้าเอาตาพ่อแม่เพื่อ ที่ชาวบ้านบอกว่าได้ผัวฝรั่งเนี่ยต้องรวยต้องมีเงินต้องมีบ้านต้องมีรถต้องมีไร่ต้องมีนาได้พ่อแม่มีหน้ามีตาแล้วช่วยพี่ช่วยน้องเนี่ยทำมาหมดแล้วนะ บางทีอ่ะ ไอ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปรับได้ตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะดีแก่ตัวเองนะสาวเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเสียใจแหละคนเราอ่ะมันมีความเสียใจแต่เสียใจแล้วก็เช็ดน้ำตาแล้วก็จัดแจงเนาะตั้งหลักนะให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดทำเท่าที่เราทำได้และอย่าลืมเก็บกรรมให้กับตัวเองเพราะชีวิตเรายังลอยหลักค้ำประกันตัวเองยังไม่มีนะคะแต่งงานใหม่นี่ ความรักหวานแหววแต่เราก็ไม่รู้ว่าชีวิตความรักของเราในต่างแดนมันจะยาวไกลไปถึงไหนอย่าลืมข้อนี้ย้ำอย่าลืม เราฝากชีวิตไว้กับใครไม่ได้นะคะ และการที่เขาให้เราตอนนี้ถือว่าโชคดีตั้งใจ ตั้งหลักนะเรียนรู้เข้มแข็งให้ไว ถ้าวันหน้าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ยืนอยู่ได้อย่าลืมว่าพวกเรามาอยู่นี่เดียวดายหัวเดียวกระเทียมลีบถ้าเมื่อไหร่เขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเขาไม่รักเรา เราอยู่ยากนะคะ เราจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยก็คือเงินในกระเป๋าของตัวเองและมีงานทำให้ไวนั่นคือหลักค้ำประกันไปอีกยาวๆแล้วก็จะมีต้นทุนช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยด้วยเนาะสาวๆยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจนะคะปล่อยให้เขาเปรียบเทียบไปรุ่นเก่านะเขาเจอกันมาหมดแล้ว แต่ว่าพ่อไหนแม่ไหนบ้านไหนครอบครัวไหนมันจะแรงเท่าไหนก็แค่นั้นนะคะแต่สุดท้ายแล้ว เรากำหนดได้เมื่อไหร่นะ เราช่วยแล้วไม่เบียดเบียนตัวเอง และไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนตัวเราจะภูมิใจ ยายจ๋าเนี่ยอวดใครไม่ได้เลยนะชีวิตได้ผัวฝรั่งบอกตรงๆเปรียบเทียบใครไม่ได้ แต่ยายจ๋าพูดเสมอยายจ๋าภูมิใจในตัวเองที่ทำได้เท่านี้และทำเต็มที่ และ ตั้งสติ นะคะไว้ให้กับตัวเองถ้าเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องยืนอยู่ได้เพราะเราไม่มีโอกาสให้ใครมาช่วยเหลือเราจำคำนี้ท่องไว้แบบนี้อย่าคิดว่าหยิบยื่นไปแล้วนะไม่เป็นไรพ่อแม่เก็บไว้ให้เดี๋ยวถ้าเราทุกข์เราลำบากเดี๋ยวเขาส่งย้อนคืนมาเงินเข้ามือคนอื่นเป็นของคนอื่นนะคะเข้ามือพ่อแม่ อาจจะมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานนะมันเฉลี่ยไปได้ไม่มีวันที่จะเหลือไว้ให้กับเรานะทุกคน เพราะฉะนั้นเงินต้องเหลือและมีอยู่ในกระเป๋าตัวเอง นะจ๊ะสาวๆยายจ๋าขอฝากรักมากรักผัวเนี่ย นะ ไม่รู้เขารักเราเท่ากับเขาไหม <laughs> แต่เราวัดด้วยความดีที่อยู่ด้วยกัน ที่ผ่านมาถึงวันนี้ยายจ๋าการันตีย้ำการันตีได้ว่าโอเคนะโชคดีของเรา วันพรุ่งนี้มาไม่ถึง ยายจ๋าไม่ขอการันตีอะไรทางนั้นแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น ยายจ๋าบอกเลยยายจ๋ายืนอยู่ได้ อย่างปลอดภัยไม่ว่าอยู่ที่นี่หรือกลับไปเมืองไทยแค่นั้นพอสำหรับคำการันตีตัวเองในวันนี้แล้วสาวๆทุกคนล่ะพี่ๆป้าๆแม่ๆที่อยู่นี่นานๆทุกคนล่ะคำนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเพื่อตัวเองได้หรือยัง ขอฝากถามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยเนาะป้าๆแม่ๆขอบคุณค่ะ ป้าๆบ๊ายบาย
Bye bye.
ไปหาหมอกำลังไปหาหมอ